ไกได้มือนนี้นะพี่บอยนะสิบต่างประเทศสสิตางประเทศไดุทังหลังเวนบเค่ดนตรีอันยาโอเห็นต่คุณเลิกดียเียว่บอยเดินทางไกลมนนักลอกิมนาถูได้บกากิเด้อเสียงสีแหบเ้อบ่นลองใส่ยิงมันยับเยี่ยวไคนมาองกระถมแบบค่อยๆเมอันยาเสียงแตเบอดเบอมเบอร์มันเนาอง สบายดี FC ของสว่างสว่างชาแนเที่ยวอเมริกาคิมมีเซิร์นซุ่มเลิอยู่ดานเวอร์มอนต์ข้ามดานเรียบร้อยแล้วมาผัดข้าวหอมนะครับื่อมาสามไอหน่องชามน้ำสกุลได้มื่อนี่นะสว่างชาแนลเดินทางไกลมื่อนี่นะเดินทางเขาจุเอสีโอ้นี่ยวมาออกจากห้องน้ามาแล้วแขวนวงไซสว่างสีนักล่องเขาเดินมาแล้ว นี่มาดนี่เยียวช่ล้วบ่เบอร์มอนเหนือมิกานี่เห็นบอกครับไปไหมไม่คู่ย่ตรงน้มนดานดานข้าบแปกของเบอร์มอนต่วนนี้เราอเดนมิกาอยูดินมิกาได้ตัวนี้รปใหญ่แบเดนส U.S. ดันคุเบุไปกันแหมตัวแดงแปดเก้านี่เศร้าแปดเก้าเศร้าด้สุ่มือกันเน้อ เป็นไทฮุกชนิดดีนี่เองทั้ทงนั้นไปนี่แม็กซ์ก้าซ่าโอ้เรื่องตาลื้มเป็นตาลื้มเป็นตาลื้มยังอันนี้ไนะใส่เป็นตาไม่พูดอะไเป็นตมาบ้างแบบนี้เ็ตาคนโอ้ขัดคนอย่างคุณเอาแอคชั่นวงไซว้าโชว์ธรมรมดาไม่ได้ได้วยเนาะนั่นไปลองเพงนะเลงได้มือแรงมืออ,อื่นนมืออื่นยันเริ่อมจะมือแรงนี่ เียนอ,อะไรครับเขาของน้ำแวพูดโซเฟอร์เขาไปครับ,กบเก้าเจ้าบ,บนี้ไหนเราคมานเาเอออัน่นแน่นนครับตััไปขึน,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 นรถแบบนี้นี่เดินทางไปตุยต้าอะเนี่นยสายเดียนนะไปเดินโตแบบนี้นะอีกสี่ส่วมงเ,เดียวกมเดินนี่โซเฟอร์เาไปสี่นมุงบนี้นะธรรมดาบเอาสี่ส่วมง ต้ทำขวดบุญได้บุญยังไงได้ขนาดขวดนึงอันนี่จนขวดนั่นนนักเรียนคิ้วอีกไงเริ่มเดินทางแล้วนี่มันบรรยากาศป่ะเทศเมืองไทยยังเชียรคู่แถวเวิร์มันตัวนี้มึงบรรยากาศแถงทางเลยซูเฟอร์ฮอนสูดใจได้วยเนี่ยตาดำซูเฟอร์ตาดำคุณเก่ายังบ้านดำเธอยังบ้านดำคนนม่เป็นอะไรคุณคุณซูเฟอร์สำรองเอาไว้ตอนมาทุกคนเอาไว้ตอนมา เราไปกับคนแคนาดาชนมาวันนี้นะอันนี้พวกมิกกาน่ะเอาคนอะไรกันมิกก้ายังไงมาทำมาเพื่อของแคนาดาวันนี้น้องโอ้ยเยอะเลยมันแก่โอ้เขาบ้านทำเชีองเทียนีลังกาเขาเขาบ้านทำนะ

บอกแล้ว่รงไม่ยิงมันแย้มแย้มจะเฝ้าไหลคนมันหอมกมาถางไปคอยๆเพาะมันจเสียงเตี้ยงเออมันเิอมันเออมัน เทียวอ,อเมริกาคลิปนี้ฮ็อกก์็ขอจบไปสำนีนอเพราะว่าฮ็อตไทยบรรยากาศข้างไฮรีให้เบิร์เล็กน้อยข้างไฮรี่ปสเก้าคามเบอร์มุ่นอ,นนอนโอเคขอขอบคุณขอบใจน้ำเอฟซีของสว่างชาแน,นลทุกทุกท่านนอนที่ว่าติดตามสมมาตลอดนอนสำหรับคลิปนี้ฮ็อกกบโมมียังหลายขอกล่าวคำว่าสบายดีโชคดีพบกันคลิปใหม่เดอ้อบายบาย